ประชุม ที่ กรุงเทพนะครับอย่ามาเล่าเรื่องที่ไปประชุมที่กรุงเทพนะครับเอาเฉพาะเรื่องที่ประชุมที่กรุงเทพแล้วกัน ไม่เอาเรื่องส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวจะต้องมานั่งถามว่าไปอย่างนี้ไปสองคน แค่ไปสองคนก็มีการวิจารณ์แล้วนะโอ้โหสองคนนี้เข้าคู่กันเลยแบบนี้แต่จริงๆแล้วเราไปคนละทางเลยนะครับ ครับเรื่องแรกนะครับ เรื่องเร่งด่วนนะเรื่องเร่งด่วนก็คือเรื่องของข้อมูลครู ครูผู้ช่วยที่ว่างนะ ตัวเนี้ยเขาต้องการ ว่าเราว่างที่ไหนบ้างแล้วก็วิชาเอกที่โรงเรียนต้องการ จะเปิดสอบบรรจุครูว่างั้นเถอะนะแล้วจะเอาเข้าเรื่องของหลักเกณฑ์การสอบบรรจุครูที่เอาเข้าไปแล้วเนี่ยเขาดึงออกแล้วก็จะเข้าอีกครั้งหนึ่งวันที่20 กุมภานี้นะเพราะฉะนั้นใครมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องนะให้เตรียมอ่านหนังสือได้เลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันคือตัวเนี้ยที่ปัญหาของเราก็คือว่าทำยังไงเราจะได้วิชาโรงเรียน ที่เราตัดตำแหน่งไปลงนะ
นิ่งทุกคนเลยนิ่งไปเรื่อยๆ
แล้วก็วิชาเอกที่โรงเรียนก็ต้องการนะครับนี่วิชาเอกที่ตอนเนี้ยที่เขาเน้นมากที่สุดในระดับประถมก็มีไทย คณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะไทยคณิตอังกฤษ ทุกโรงต้องมีนะระดับประถมศึกษานะครับ ตรงนี้เราฝ่ายงานบุคคลเราเนาะที่เกี่ยวข้องต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมาตรการของงานบุคคลเลยนะครับว่าไทยคณิตอังกฤษเนี่ย ระดับประถมต้องมีนะตอนนี้เนี่ยเราไม่มีนะโรงเรียนเหล่านี้ไม่มีไทยคณิตอังกฤษเนี่ย เป็นร้อยเลยนะที่ไม่มีเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็ต้องบรรจุคนเหล่านี้การย้ายการอะไรก็รับแต่เอกเหล่านี้มาให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็ไปพูดถึงถ้าระดับม.ปลายขยายโอกาสนะม.ต้นนะอันนั้นก็ต้องเพิ่มสังคมกับวิทย์นะครับสังคมกับวิทย์ ตัวนี้คือหลักการที่ฝ่ายปฏิบัติเนาะต้องช่วยกันดูหลักการแล้วก็ทำให้ถูกต้อง นี่มันเป็น